สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายอมรินทร์นะครับผมอินจำนงนะครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ตอนต้นนะครับผมที่กศนตำบลพุทราอำเภอเมืองนะครับผม ได้เรียนกับคุณครูภัคพรนะครับ ใจรักษานะครับ เป็นคุณครูรับผิดชอบเขตตำบลพุทรานะครับผมพุทราแล้วก็ทางเขตพุทราได้เข้าร่วมหลักปรัชญาการเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านสวนบุญใหญ่นะครับผม แล้วก็บ้านดินฟ้าหมู่สิบนะครับผมครับ แล้วก็การเตรียมความพร้อมนะครับของแต่ละคนต้องทำอย่างไรก็คือหนึ่งก็คือใจชอบด้วยนะครับผมสองแล้วก็เราต้องแบบไปทั้งใจทั้งร่างกายนะครับ แล้วก็ฝึกความอดทนนะครับผม การปลูกผักนี่ไม่ใช่เป็นการที่แย่เป็นการที่ดีนะครับผม เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการนะครับคือคือหนึ่งคือเริ่มจากการชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างก็คือเราได้มองได้ดูคนที่เขาปลูกผักหรือว่าบรรพบุรุษเราปู่ย่าตายายด้วยนะครับผมนะครับ ตอนเด็กๆครับผมตอนเด็กก็ได้ดูได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับผมมาใช้พอสมควรนะครับผม การปลูกผักทำให้เรามีกินด้วยนะครับผมอีกอย่างคือมีความสุขมีกิน ไม่ต้องมันปลอดสารพิษมันปลอดภัยด้วยครับผม แล้วก็อยากเชิญให้ทุกคนเข้ามาร่วมปลูกผักนะครับ แล้วก็มาร่วมใช้หลักปรัชญาการเศรษฐกิจพอเพียงด้วยกันนะครับผม ให้เข้ามาร่วมกันใช้เยอะนะครับผมที่บ้านสวนบุญลำไยนะครับผม แล้วก็บ้านดินฟ้าหมู่สิบนะครับผมให้พี่ๆทุกคนเข้ามาลองนะครับ เปิดใจลองดูนะครับผม ครับ สวัสดีครับ